สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม อยู่กับผมนะครับ GG ที่ช่อง GG พารวย Channel ครับผม คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอย สูตรเม็ดเดียวครับผม สูตรเม็ดเดียว3ฮานอย วันที่ 4 เดือน 6 ปี 67 นะครับผม เมื่อวานนี้ครับผม เมื่อวานนี้3นอยนะ ผมให้2 2ก็มานะ มา2ฮานอย เป็นปกติกับ VIP จอเข้า 24 ปกติตรงๆเลย เป็นตัวเน้นด้วย แล้วก็เข้า VIP 26 นะ ตรงๆเลย ก็ ยินดีด้วยนะครับผม ก็มาตามกันต่อนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ มาดูตัวเลขกันเลยครับผม เมื่อวานนี้นะครับผม เมื่อวานนี้3นอย3ฮานอยผมให้2ผมเน้นเป็นพิเศษนะครับ พิเศษ 40% ไม่มา <laughs> ปกติ 40% มานะครับผม ออกมาอะไร 24 นะ ปกติ 24 ตรงๆเลย ตัวเน้นด้วยครับผม นะ 24 ตรงๆเลย VIP 20% 2 2 อะไร 26 นะ เมื่อวานนี้2มา2รอบนะครับผม เป็นปกติกับ VIP มาตามกันต่อนะครับผม ฮานอยนะครับผมสูตรเม็ดเดียว3นอยนะครับผมไม่มี4นอย เอาแค่3นอย วันนี้ผมให้5นะ <coughs> 3ฮานอยวันนี้ผมให้5นะ ก็จะมี5 9 5 7 5 8 5 1 5 0 5 5 5 5 5 3 5 2 5 4 3ฮานอยวันนี้ ขอให้มี5มา วันที่4 เดือน 6 67 เน้นนะครับผม59นะ57 50 58ตามด้วย51พิเศษนะครับผม พิเศษนี้ผม 40% 40% ปกติ 20% VIP 40% อ่ะก็นี่แหละ วันนี้ได้เท่านี้ครับผม ได้เท่านี้ครับผมจบไปแล้ววันนี้5มาแน่นอนครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับนะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ